ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับงาน Motor Expo ครับและตอนนี้ด้านหลังครับที่เราอยู่ครับนั่นก็คือบูธของวูลิงครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมครับว่าวันนี้วูลิงบิงโกราคาเป็นอย่างไรนะครับ เราจะไม่พูดถึงตัวรุ่นเริ่มต้น แต่เราจะพูดถึงตัวโปรนะครับ ราคานี้ใช่ราคานี้หรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะครับ เรามาเริ่มต้นกับสีแรกครับ สีนี้คือสีเทา มาต่อกันสีต่อไปครับ อันนี้ก็คือสีเขียวนะครับ และสีต่อไปครับก็คือสีฟ้านะครับ สรุปนะครับทั้งหมด สาม สีที่บอกมานะครับ ราคาณตอนนี้ครับอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้ไม่ต้องสนใจนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่สีนี้นะครับสีชานม ผมถือว่าเป็นสีที่เป็นขายดีที่สุดครับ ราคาตอนนี้ครับอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ เฉพาะสีนี้เท่านั้นครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดนะครับ และในส่วนของไฮไลท์ของตัววูหลิงที่ทำให้เรารู้จักวูหลิงนั่นเองก็คือวูหลิง Air อี วี เรียกว่าราคาสบายกระเป๋ามากๆครับ เพราะว่าผมซื้อมา สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ตอนนี้เหลือเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับวูหลิง เอ็ม พี วี Starlight อี วี คันนี้ รอติดตามกับราคากันเร็วๆนี้นะครับ กับตัว เจ็ด ที่นั่ง